สวัสดีครับวันนี้ลุงเกียรติชาแนล ขอพาพ่อแม่พี่น้อง มาทงนาครับ โอ้ฝนตกเลยครับพ่อแม่พี่น้องฝนตก อันมื้อนี้บูรณะ เถียงนาครับเถียงนา มื้อนี้ก็เลย ลุยเบิ่งมือครับ <laughs> เปื้อนได้หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่า มื้อนี้ลุงเกียรติพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดหยัง มื้อนี้มาอยู่เถียงนาครับ มาต่อเติมครับต่อเติมหลังคาครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันครับ นะครับ เถียงนาลุงเกียรติครับ ชายคาตัวนี้มันจะต่ำมันจะสั่นครับแต่ก่อนมันบ่มีครับ เลยต่อเติม เป็นกันศาสตร์ออกมาเนี่ยแหละครับ ว่ามันกันศาสตร์หรอกครับเป็นเพิงหมาแหงนให้มันสุดกับเฮือนใหญ่เลยครับ สร้างเป็นมา เฮ็ดให้ ก็เฮ็ดซอยกันครับพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกพายุอหย่างมาอีกโว้ลงโลลงโหลดมาอีกอย่างใดบุ ครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งความคืบหน้าให้นา เลือกสวนให้นาของลุงเกียรติครับหมอสิเกี่ยวเข่ากระทอกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เข่าทอกแล้วก็ อีกว่าจักกี่สัปดาห์นี่ก็สิได้เกี่ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องประมาณบ่เกินเดือนหนึงเนี่ย ก็สิได้เกี่ยวกันแล้ว ครับขึ้นมาเรื่องเถียงนาลุงเกียรติครับ เถียงนาลุงเกียรตินะครับท้องฟ้ายามแลงเลยครับเด้อ ท้องฟ้ายามแลงก็สิประมาณนี้ครับ อาทิตย์กำลังอัสดงนะครับสาป่าลุงเกียรติครับ มื้อนี้ก็พามาเบิง ห้องทรายโสด ครับมันเป็นเถียงนาครับ ครับเมื่อก่อนมันหลังคามันฮอดแต่หันครับ ก็เลยสิต่อเติมออกมา ลุงเกียรติต่อเติมออกมาให้มัน คุ้มฟ้าคุ้มแดดคุ้มฝนครับ แล้วอัปเดตต่อไปครับจนก็จะแล้วเนาะ เดี๋ยวฟ้ามันฝนบ่ตกแต่วันก็บดให้เฮ็ดเวียกเนาะ
แม่นครับ
อย่าตกเด้อให้มุงแล้วซะก่อนเนาะ
มุงแล้วก่อน 58
ครับ กำลังมุงหลังคาครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เขาก็ ขั้นตอน ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วเขาก็มุงครับตอนนี้สร้างเพิ่นก็กำลังมุงได้แถวหนึงเลยเนาะ ใกล้ความจริงเข้าไปแล้วนะครับเถียงนาน้อยของลุงเกียรตินะครับต่อเติมไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับทีละเล็กทีละน้อยเพราะว่า อันนั้นแด้อันนี้แด้เหลือจากในบ้าน อันใดบ่มักอันใดบ่อยากเอาก็ เอามาทงนาเพิ่นว่า มันก็เลยเป็นที่มาของ บ้านน้อย <laughs> กระท่อมน้อยหอยสัง <laughs> ของลุงเกียรติครับ ที่นี่ โอ้รถลุงเกียรติออกมาผัด สตาร์ทบ่ติดครับแบตเบิดครับมันบ่ค่อยได้ไปใส่ยักเทื่อหลาย แบตเบิด กำลังชาร์จแบตครับ หลังคาเฮาก็คาดว่ามื้อนี้ก็สิให้มันแล้วครับ ก็สิลงมาเฮ็ดพื้นครับ โอ้ย ต่อเติมครับ ต่อเติมอันนี้จะเทพื้นนะครับ จะเทพื้น ส่วนที่เขาต่อเติมช่วงหลังคานะครับ หลังคาเมื่อก่อนมันถึงนะครับต่อขึ้นมาครับมองนี้มันฝนรู้สึกฝนมันสาด ครับ ก็เลยเพิ่มความ ยิ่งใหญ่อลังการให้เถียงนาลุงเกียรติอีกระดับหนึ่งนะครับ มาเด้อไผสิมานอนซุ่ม ต้มไก่เผาปลาอยู่นาลุงเกียรติครับพ่อแม่พี่น้อง ต่อเติม เถียงนา รอต้อนรับเข้าใหม่ครับ เข้าใหม่ป่ามันนะครับ ปีนี้ได้เกี่ยวอยู่ครับ ปีกายน้ำท่วมนะครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ทางว่าก็เพื่อได้ติดตามช่องลุงเกียรติเนาะปีกายนี้ น้ำท่วมเถียงนานะครับพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้รู้สึกจะได้เกี่ยวอยู่ครับ เขาก็เริ่มออกรวงแล้วครับ ออกรวง เดี๋ยวพาขึ้นไปเพิงโน่นนะครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ อีกประมาณต้นเดือนหน้าเนี่ยน่าจะได้เกี่ยวแล้วครับ ออกพรรษาเลยเด้นะครับพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศหน้าลุงเกียรติ ช่วงนี้ก็ ต่อเติมนะครับ ต่อเติมหลังคาส่วนนี้ครับ เมื่อก่อนมันจะไม่มีหลังคานะครับ ต่อเติมออกมานะครับ เพื่อว่าให้บ่ให้ฝนมันสาด เวลาฝนตกแล้วมันสาดข้างล่างนะครับ แล้วแดดส่องนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มก่อแล้วครับ ก่อด้านล่างครับ ก่อครัวครับ
91456
ครับ
ขออนุญาตทวนเบอร์อีกรอบ
ช่างกำลังเชื่อม
0952891456 จ้า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับคุณผู้หญิง
ครับ ตอนนี้ก็เทพื้นครับ มื้อนี้เทพื้น หลังคาก่อก็แล้วแล้ว หลังคาก็แล้วแล้ว มื้อนี้เทพื้นครับ เทพื้น มื้อนี้เฮาใส่ปูนผสมเสร็จครับ ใส่ปูนมิกซ์ครับ เทแล้ว ช่างบ่ต้องใส่ช่างหลายคนนะครับ เทแล้ว เทแล้ว เทปูนแล้ว ก็สิประมาณนี้ครับ หลายพักหลายตอนเนาะ เฮ็ดไป ปานเล่นของเงินน้อย เพิ่นว่าปานเล่นของเงินน้อย <laughs> คอยเฮ็ดคอยสร้างไป นกน้อยทำรังแต่พอตัว อันนี้นกเฒ่าก็ทำรังแต่พอตัวคือกันครับ คอยต่อคอยเติมไปนะครับ สิ่งละอันพันละหน่อย เฮ็ดไป ปีละหน่อยสองหน่อยเนาะ จักหน่อยก็เป็นหลัง หลังใหญ่ออกใหญ่ออกแล้ว จากเถียงนาน้อย ก็เลยเป็นถังเถียงนาเกือบใหญ่ ยังบ่ใหญ่ละเกือบใหญ่ครับ ฝีมืออยู่ ช่างนี่ก็ได้การอยู่ ช่างส่งตรงมาจากหนองบัวแดงชัยภูมิหมดเลยนะครับ บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ บ่แม่นขี้ๆ เด้ ตดพร้อมเลยเพิ่นว่า <laughs> งามดีไปยังเนาะ สารพัดช่าง สารพัดช่างเนาะ ดำเนาะ
เอิ้นใส่ได้ครับ
เอิ้นใส่ได้สารพัดช่าง
ว่าจะจ้าง
บ่เป็นอย่างเดียว แต่ขับเครื่องบินเพิ่นว่า เพราะว่า
แต่เกิดมาบ่ได้ขี่เครื่องบินจักเทื่อ
เออ บ่ เครื่องบินก็ยังบ่ได้ขี่แม่นบ่
บ่
เออ คันแม่นเคยขี่นี่สิแม่นเดาออกอยู่ว่าสิขับไปจั่งใดติ เออ
บ่ เรื่องเครื่องบินบ่เคยนั่งจักเทื่อ
เออ เอาส่ำนี้ก็พอละ ส่ำนี้มันก็เป็นเบิดซุช่างแล้วล่ะ บ่เคยนั่งกะอย่าเทาะเครื่องบินก็ได้ เหลียวเบิ่งเอา
เหลียวเบิ่งเอาก็ได้
เออ อันปูนผสมเสร็จครับปูนผสมเสร็จซุมื้อนี่มันก็ สะดวกสบายครับว่าต้องไปค้นให้ปวดแอวเนาะ แต่ก่อนปูนซ่อมนี่ขึ้นยากไปถ่าเลยเด้อย่างหน่อยก็ต้องมี5 สอบ นะ
ทำใจลำบาก
5 สอบนี่ก็
ตัวที่แล้ว
3 กระบะสี่ไว้3 กระบะ พอสิแล้วเดี๋ยวนี้ก็ทันสมัย โทรเลย ครับ อันนี้ก็ เสร็จแล้วครับเทพื้น นะครับเทพื้นหลังจากที่ผม ถ่ายเก็บภาพมาครับบรรยากาศเก็บภาพวันละเล็กวันละหน่อยนะครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับ มือนี้4 มือแล้วครับ4 มือหลังคาก็แล้วเทพื้นก็แล้วนะครับ ส่วนข้างๆครัวหันเอาไว้สักก้อนว่าสัน คุณนายเพิ่นว่าให้เอาไว้ซาเกินว่าสัน แล้วค่อยเฮ็ดต่อไปให้ภายภาคหน้าว่าสันเอาซ้ำนี้สักก้อนปีนี้เบิดหลายแล้วเพิ่นว่า <laughs> พ่อแม่พี่น้องนี่แหละบรรยากาศของ ทุ่งนาลุงเกียรตินะครับอัปเดตให้เบิ่งเป็นมือๆนะครับเรามาตัดรวมเป็นคลิป ยาวๆให้เราชมกันตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีอย่างไรคิดอย่างไรครับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องลุงเกียรติเด้อครับไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ